ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปลายป้องกกทั้งหลายนะครับ ที่เขามาชมครูน้อยอยู่ในขณะนี้ นะครับ ตอนนี้บ่ายโมงของวันที่ 28 นะครับ 28 กันยายน 2565 นะครับ สถานการณ์มื้อนี้เพิ่นบอกว่าพายุ โนรูจะเข้ามาว่าซั่นว่า ครูน้อยก็เลยสิออกจากบ้านนะครับ จากซอยจิตตไมหนึ่งนะครับ ไปเบิ่งสถานการณ์น้ำแถวๆรอบบึงหนองโคตรเบิ่งนะครับ หน้าบ้านครูน้อยมื้อนี้ก็ถือว่าแห้งนะครับ ไปตามครูน้อยออกไปนะครับ ในซอย สิออกไปสู่หนองโคตรนะครับ พี่น้องขับรถตอนนี้นะครับ ไปเลยครับ เริ่มมีฝนลินปรอยๆนะครับ พี่น้อง ก็เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ท่วมพอสมควรอยู่ครับ ประมาณจากระดับถนนก็ประมาณ50เซนนะครับ ตอนนี้ครูน้อยขับรถออกมาทางหมู่บ้านชลดานะครับ ซึ่งเป็นซอยจิตตมัย5นะครับก็จะเป็นหมู่บ้านชลดานะครับ ข้างหน้าผมนี่คือหัวของหมู่บ้านชลดานะครับ ที่สิออกมาสู่หนองโคตรนะครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง ครับออกมาหนองโคตรนะครับ พี่น้องครับสิพาเลาะเบิ่งหนองโคตร ครูน้อยสิวนทั้ง ขวามือก็แล้วกันนะครับทั้งขวามือ เบิ่งสถานการณ์น้ำ ทางขวามือนะครับ ออกทางซ้ายมันจะไปบ้านกอกนะครับข้างหน้านะครับ สิเลาะขอบบึงนะครับสิบ่ไปทางวงเวียนบ้านคำให้นะครับ พี่น้อง สิพี่น้องในเบิ่งสถานการณ์น้ำ นะครับครูน้อยออกขัวนะครับออกขัวเพื่อสิเลียบฝั่งชายหาดของ หนองโคตรนะครับ ครับหนองโคตรนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับนี่นะครับนี่คือริมฝั่งหนองโคตรนะครับ เดี๋ยวสิให้พี่น้องในเบิ้งนะครับอันนี้คือ ช่วงหนองโคตรนะครับ ตรงชายหาดเก่านะครับ พี่น้อง ชายหาดเก่านะครับอันนี้คือถนนที่ผู้น้อย ที่คนสัญจรไปมานะครับหน้าอเมซอนนะครับ พี่น้องหน้าอเมซอน ระดับน้ำก็น่าจะประมาณฟุตหนึ่งนะครับ ช่วงถนนนะครับ ประมาณฟุตนะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือหนองโคตร ฝั่งขวามือนะครับน้ำมันสิยุ่งกันแหละตอนนี้ นะครับน้ำยุ่งกันแหละ ชายหาดที่มาออกกำลังกายนะครับ รถคุณหน่อยสูงอยู่ครับ พอเห็นเลยนะครับในช่วงที่ออกกำลังกายนะครับ แถวนี้ ส่วนสนามฟุตบอลนะครับน่าจะ เกือบเลยนะครับตรงพูนนะครับพี่น้องนะผมสิปรับกล้องพี่น้องเบิ่ง รถเก๋งเพิ่นนะครับที่เพิ่นมานะครับก็สิประมาณนั้นรถเก๋งเพิ่น เครื่องล้อรถเก๋งนะครับ สถานการณ์น้ำท่วมครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องในช่วงของหน้าตลาดคำให้นะครับ ตรงลานจอดรถนะครับ ปิมปิมครับพี่น้องครับปิมปิมนะครับกับถนนนะครับ ถนนที่จากขอนแก่นไปถนนศรีจันทร์นะครับจากขอนแก่นล่ามตอนนี้สิออกไปบ้านโคกฟันโป่งนะครับออกหน้าเทศบาลนะครับ น้ำปิมปิมนะครับน้องโคตรนะครับปิมปิมนะครับกับถนนหลักใหญ่แล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องแวะเบิ้งหม่องจอดรถหน้าตลาดนะครับที่นี่ หม่องจอดรถหน้าตลาด บ้านคำให้เนี่ยตลาดแรงเนี่ยที่เขามาซื้อกับข้าวกับน้ำนี่ดีเนี่ย นะครับ นี่ครับสถานการณ์น้ำนะครับมานะครับท่วมเครื่องเกือบครึ่งของที่จอดรถนะครับ เกือบครึ่งของที่จอดรถนะครับพี่น้อง เห็นว่าวิวก็งามอยู่ดิ เห็นวิวงามอยู่นะครับ น้องโคตรหมองจอดรถนะครับเนี่ย อันนี้คือหมองจอดรถนะครับมาครึ่งหนึ่งแล้วครับ ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งครับ อันนี้ครึ่งหนึ่งนะครับ ยังเป็นอย่างน้ำบุลอยมากกว่า นี่คือตลาดคำให้นะครับอยู่ตหนาผมนี่ แม่ค้าแม่ขายก็เริ่มมาแน่แล้ว ฝนก็เริ่มลงเม็ดปรอยๆนะครับพี่น้องครูน้อยพาเลาะฟัง อ้อมบึงหนองโคตรบึงนะครับพี่น้อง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 ป้องปลายป้องโคกก็ดีนะครับ ระยะนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง นะครับก็สิขี่รถเลาะน้ำให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ล่ะ ออกจากตลาดคำไผ่นะครับเราสิพาเลาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ หลายกิโลอยู่เด้ประมาณ5 กิโลเด้ หนองโคตรนะครับ ช่วงนี้พอมีหยังนะครับก็สิเป็นธรรมดาอยู่นะครับก็ถือว่าถนนแห้งถนนหยังอยู่ เส้นนี้สิมุ่งออกไปโคกฟันโป่งนะครับ ผมอยู่ฝั่งทางสถานีอนามัยนะครับตอนนี้ พระเลาะฝั่งทางนี้นะครับ สถานีอนามัยครับ ตรงแยกสถานีอนามัยนะครับ ผมจะออกซ้าย เพื่อสิเลาะบึง จะเลาะบึงหนองโคตรดูนะครับ ว่าสถานการณ์น้ำมันจะเป็นประมาณไหน นะครับ ลงใส่มาได้อยู่นะครับ รถล่ากันมาได้อยู่ สิเลาะบึงนะครับ หนองโคตรครับหนองโคตรนะครับ มีรถสัญจรไปมากครับ ปิมครับล้นพุ่นละ เจ้าหาปูหาป่า เรื่อยๆครับพี่น้องครับ ระยะนี้บ่ใครท่วมปานใดนะครับ ตรงร้านอาหารนะครับสุดท้ายช่วงนี้เป็นร้านอาหารส่วนใหญ่ นะครับกับพ่อเบิ้งได้นะครับพี่น้อง โอ้วิวสวยครับพี่น้อง วิวสวยวิวสวยวิวสวยเอ้ยนะครับ ฝนก็ยังลิ้นอยู่นะครับพี่น้องลิ้นอยู่แต่บ่ปานใด ล้นถนนมาแล้วครับ ไปหาบ้านเรือนคนแล้ว ปูหาปลานะครับ ฝั่งตะวันตกท่าที่ขึ้นเล่นเจ็ตสกีกันนะครับตอนนี้ ตรงแพตรงนี้เป็นแพของเจ็ตสกีนะครับตรงร้านอาหารร่มเย็น แล้วก็ร้านอาหารของทะเลนะครับ ท่าเจ็ตสกีเพิ่นนะครับทางนี้ เจ็ตสกีเพิ่นสิเล่นมาทางนี้นะครับฝั่งตะวันตก โอ้ร้านอาหารยังเปิดอยู่พันนาซีฟู้ด ฝั่งพูดฝั่งตะเวนออกผมสิเห็น ตึกสูงๆโรงแรมใหญ่ๆพุ่นทางพุ่น เดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเบิ่งอยู่ สิได้เห็นวิวทางพุ่น ครับไปต่อครับพี่น้องครับไปต่อครับเบิ่งวิวแล้วไปต่อบัดนี้เบิ่งบัดนี้ ฝั่งหนองโคตรนะครับ อ๋อฝนกำลังลงครับพี่น้อง ระดับน้ำก็น่าจะประมาณ10 กว่าเซนนี่แหละ เพราะว่าถือว่า สูงปานใดนะครับตอนนี้ แต่ว่าก็มีการป้องกันกันอยู่ นะครับ รถกับพ่อสัญจรไปมาได้ครับ รถยังไปมาได้ก็แสดงว่า ระดับน้ำก็ยังบ่ได้ขึ้นปานใด ครับ วิวงามครับพี่น้อง เป็นหย่อมๆครับพี่น้อง เบิดน้ำพอดีครับ เหลืออีกช่วงมุมหนึ่งครับ ร้านอาหารนี่ก็คือเรียบร้อยกันหมดนะครับน้องหมด จุดที่หนักที่สุดนะครับ เลาะนี่ก็น่าจะเป็นมุมตรง มุมหนองโคตรฟังที่มาทั้งบ้านกอกนะครับที่อยู่ข้างหน้า ผู้น้อยนี่นะครับ แต่ว่ารถก็สัญจรไปมาอยู่ นะครับผู้น้อยก็สิไปลองเบิ่งแล้วนะครับคือสิไปได้อยู่ดอกตี้คือ ครับช่วงหมู่บ้านศิวลีครับนี่ มาเลยเข้า โอ้รถเก๋งก็ยังใจอยู่ครับพี่น้อง เก๋งก็ใจอยู่ช่วงนี้ครับช่วงนี้สิลึกจังหน่อยครับพี่น้อง ช่วงฟังมุม เอ้า
ไปไหนบ้านอ่ะ
เรียบร้อย <laughs> พี่น้องฟ้องปลายข่อย <laughs> มุมที่ลึกที่สุดแล้วครับช่วงนี้โอ้สุดนี้เลยก็ถือว่าเรียบร้อยครับ เข้าไปได้มาได้นะครับพี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เอาทั้งหมู่บ้านชลดาคือเก่าครับ สีอ้อมหน้องพอดีนี่เนี่ยโอ้บรรยากาศ นะครับพี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศครับของน้ำท่วมเมืองขอนแก่นนะครับ สถานการณ์ประมาณนี้นะครับน้ำมือนี้นะครับประมาณบ่ายโมงเศษๆนะครับบ่ายโมงเศษๆของวันที่28นะครับ ก็รายงานสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ
นะครับเขาก็ต้องเป็นไปตามมาตรการต่างๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็ต้องเบิ่งกันเลย
ผู้สื่อข่าวทีวี ทีมงานไป NBT เหตุข่าวน้ำท่วมมานะ นุ่มโจอี้ข่อย รอบหนองโคตรก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้องครับสถานการณ์น้ำหนองโคตรปิมปิมอยู่ประมาณนี้แหละครับ เห็นไหมครับว่าปิมมาพอสมควรนะครับ พี่น้องในเบิ่งสถานการณ์น้ำ รอบบึงหนองโคตรนะครับ อันนี้ผมน่าจะอยู่หน้าหมู่บ้านนันทวันนะครับหมู่บ้านนันทวันก็ประมาณนี้ ข้างหน้านี่จะเป็นสถานีสูบน้ำจักเพิ่นสูบเข้าหรือสูบออกครับตัวนี้เพิ่นอยู่ซื่อๆอยู่จักสิสูบไปทางไหนคือกัน หลายนะครับ <laughs> ตั้งเต็นท์ตั้งหยังเรียบร้อยสูบเข้าหรือสูบออก นะครับ พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับระดับน้ำ นะครับฟังท่าน เอาครับเขามองเก่าเข้าบ้านคือเก่าเด้บัด พี่น้องได้เบิ่งแล้ว ครูน้อยก็สิเข้าบ้านนะครับเป็นจุดที่ครูน้อยออกมาเมื่อกี้นะครับเนี่ย เลี้ยวออกทั้งฝั่งทั้งขวามือนะครับ เขาซอยจิตตะไมคือเก่านะครับบ้านครูน้อย เข้าบ้านครับ ซอยจิตตะไมบ้านครูน้อยคือเก่าละรอบหนึ่งแล้วนะครับ ในซอยนี่ก็ฟังสองมือที่แล้วก็ถือว่า พอสมควรนะครับ ฮอดพี่ละท่วมมาเบิดนะครับ ครูน้อยบอกว่าประมาณ50เซนนะครับ ที่ขึ้นจากขอบถนน นะครับเป็นแรงรับน้ำเพิ่นคือกันนะครับ ครับก็ฮอด บ้านพอดีนะครับกะอันนี้คือรายงานสถานการณ์ น้ำแถวบึงหนองโคตรให้พี่ให้น้องในเบื้องนะครับ ของ บ่าย บ่ายโมงกว่าๆของวันที่ 28 กันยายน 2565 นะครับ คลิปนี้ก็ครูน้อยคือเสียไว้สำหรับก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ